เพราะว่าในชีวิตพี่เนี่ยก็ถ่ายแบบถ่ายอะไรมาเยอะแล้ว ก็มีถ่ายนักกีฬาทีมชาติไม่กี่คนนะนะคราวนี้การที่มาถ่ายฟุตบอล พวกลีกต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ถ่ายแบบเยอะขนาดนี้ทุกอย่างก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนเป็นแบบเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าอะไรเงี้ยนะก็รู้สึกว่าเออมาเห็นถึงความพรั่งพร้อมของ ของทีมที่นี่เรียกว่าสู้เขาได้ แล้วก็เป็นภาพที่อยากเห็นมานานแล้วว่าสโมสรของเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีสนามหรือมีที่เขาเรียกอะไรพักตัวนักศึกษาหรือตัวสนามแข่งขัน แล้วก็ตัวที่ฝึกซ้อมเนี่ยได้มาตรฐานพอมาเห็นแล้วก็โอ้โหเราก็เครียดนะก็อยากถ่ายให้มันแบบ สมสมกับทีมที่เขาเออ <laughs> สมกับทีมที่ ที่เรียกว่ามีมาตรฐานแล้วกันเออ
ครับ แล้วก็คอนเซปต์ของงานชุดนี้เป็นประมาณไหนพี่
ก็คงประมาณอยากให้ดูดุดันนิดๆแบบว่าคือคือเนี่ยวิธีคิดของผมเนี่ยเวลาทำงานแล้วเอ่อ ถ่ายภาพแล้วก็มี layout เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเอ่อ จะไม่ค่อยคิดเหมือนชาวบ้านเขาอย่างที่ชาวบ้านเขาเนี่ยเขาเล่น background ขาวใช่ไหมเราก็ไม่อยากเล่น background ขาวอะไรเงี้ยไม่ให้มันดูแตกต่างจะดราม่าก็ดราม่าไปเลยจะแบบ จะจริงจังก็จริงจังไปจะไม่ค่อยเป็น formal เท่าไหร่งั้นตัวนี้ก็อาจจะแบบว่าให้อยากให้เห็นแบบอารมณ์แบบ ดูดุดันดูลุยร้อนแรงอะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยแหมผมก็เพิ่งรู้นะบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเมืองภูเขาไฟเงี้ยก็อยากให้มันมีแบบความร้อนแรงของลาวาของภูเขาไฟอะไรเงี้ยนะให้มันเป็นแค่ represent เปรียบเทียบว่า อารมณ์ของนักกีฬาที่นี่เนี่ย feel ต้องการแบบ winner the best อะไรเงี้ยผมก็เรียกว่าเครียดเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูความพรั่งพร้อมของสนามแล้วของทีมแล้วแล้วก็ตัวท่านประธานเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นนะครับเพราะว่าพอเพิ่งสัมผัส ที่ได้มาสัมผัสเนี่ยถือว่า ก็เกินการคาดหมายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะจากดูเมื่อวานมาดูกีฬาที่แข่งระหว่างแมตช์ บุรีรัมย์ กับบางกอกกล๊าสเนี่ยก็จะเห็นว่า ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วน่าดูครับน่าดูครับ
ผลงานนี้จะแฟนๆจะได้รับชมภาพเหล่านี้ประมาณเดือนไหนพี่
ก็คงในเดือนนี้แหละครับเร็วๆนี้ประมาณอีกสัก week สอง week ก็จะถ่ายทำเสร็จนะครับก็จะได้เห็นกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าภูมิใจ <laughs> โอเคครับ